โอ้จมแน่ผ้าตรงนี้ เร่งเกี่ยวกันใหญ่เลย
รับได้เหรอ ยายมาจากไหนอ่ะ นี่
มีเคาน์เตอร์มีอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย อ๋อเป็นร้านยาดีๆนี่เองอะเนาะ โอ้โห อ่ามีของครบเลย แล้วเวลาเราไปเอารถหมาตัวไอ้นั่นเขาเฝ้าอยู่ก็เลยงัดเขาให้หนึ่งกึ๊บโอ้โห แล้วแล้ว
หลายวันแล้วนะจะแต่งที่แปด
เอ้าโอ้โหแล้วเพิ่งจะมาทำแผล
ทำทุกวันละค่ะ
อ๋อ
ทำทุกวันละค่ะ
อ่า
เราทำ
ตัวเป็นไหม ตับตัวไม่เป็นไปโดนอะไรมา
แล้วดูดูตามๆนะ
ระบบสารสนเทศ นะครับในระบบสกายเนี่ยเข้าหากันได้นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่ผมจะ